ป้ายราคาน้ำมันสั่งงานด้วยเสียง และปุ่มกดนะครับ ตัวเลขขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ตัวป้ายขนาด สามสิบคูณสามสิบเก้า เซนติเมตร หนา เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ เบื้องต้นลูกค้าทำการเชื่อมต่อมือถือกับตัวป้ายให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นจะเริ่มด้วยคำสั่งตั้งชื่อป้ายนะครับ ศูนย์หนึ่ง ชื่อดีเซล ตั้งชื่อป้ายที่หนึ่งนะครับ ป้ายก็จะแสดงโอเคนะครับ จากนั้นจะตั้งชื่อป้ายที่สองนะครับ ศูนย์สอง ชื่อเบนซิน ตัวป้ายก็จะแสดงโอเคนะครับ จากนั้นลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนราคาได้นะครับ ดีเซล สามสิบจุดหกห้า เบนซิน สามสิบห้าจุดหกเจ็ด ปรับแสง สิบแปด แสงก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ปรับแสง ศูนย์หก สั่งปิดเปิดป้ายครับ ปิด เปิด สามารถตั้งเวลาด้วยเสียงได้ครับ ตั้งเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ป้ายก็จะขึ้นโอเคนะครับ จากนั้นจะมาใช้งานด้วยแป้นกดนะครับ ปุ่มก็จะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ ปุ่ม Set As Next Back แล้วก็ Bluetooth นะครับ เมื่อจะใช้ปุ่มกดก็กดปุ่ม Bluetooth ออกมานะครับ จากนั้นลูกค้าก็กดปุ่ม Set As เพื่อเข้าตั้งค่าครับ ค้างไว้แล้วปล่อยนะครับ จากนั้นตัวป้ายจะดับและขึ้นมาให้ใส่ password ครับผม ก็ใส่ตาม password ที่ตั้งไว้นะครับ ได้แล้วก็กด Next เข้าไปนะครับ ถ้าใส่ถูกต้องจะขึ้นคำว่า Pass นะครับ จากนั้นก็เมนูหลักก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะมีเมนูคอร์สนะครับ เป็นตั้งราคาของป้ายนะครับ เมนู Time ครับ ตั้งเวลาในตัวป้าย ตั้งเวลาเปิดปิดแสง และตั้งเวลาเปิดปิดตัวเลขครับผม เมนู Bright ครับ ปรับค่าความสว่างครับ ยี่สิบ ระดับ เมนู Password ครับ ใช้สำหรับเปลี่ยนค่า password ใหม่ครับ เมนู Exit ครับสำหรับออกครับ ก็เมนู ตั้งราคานะครับ ก็กด next เข้าไปครับ จากนั้นจะตัวป้ายจะแสดงราคาทั้งสองป้ายขึ้นมานะครับ และมีลูกศรชี้ที่ด้านหน้านะครับ เมื่อต้องการเข้าไปแก้ไขตัวเลขนะครับ กด next เข้าไป ตัวป้ายก็จะขึ้นตัวเลข ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เมื่อต้องการเปลี่ยนตัวเลขก็กดที่ Set As ครับ จะเป็นการเพิ่มตัวเลข เมื่อได้เลขที่ต้องการกดปุ่ม next ครับ และเพิ่มตัวเลขหลักถัดไปนะครับ อ่า ก็จะกด next ไปเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นโอเคนะครับ อ่า ตัวเลขก็จะบันทึกครับ ถ้าไม่ต้องการตั้งค่าแล้วก็กด back ออกมาครับผม อ่า การตั้งค่าเมนู time นะครับ เข้าไปก็จะมีเมนูย่อย time นะครับ ค่าเวลา on แอล ไอ หนึ่ง เปิดปิดแสงสว่าง อตอนเช้านะครับ L on แอล ไอ สอง เปิดปิดแสงสว่างตอนเย็นนะครับ แล้วก็ on แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดป้ายตัวเลขครับ ถ้าเข้าไปดูก็กด next เข้าไปนะครับ ก็จะเปิดป้ายตอนตีห้าสองนาทีและปิดตอนสองทุ่มสองนาทีนะครับ ถ้าไม่ตั้งก็กด back ออกมานะครับ จะออกมาที่เมนูหลักนะครับ ก็จะออกไปที่ exit เลยนะครับ แล้วกด next เข้าไป ตัวป้ายก็จะแสดงราคาสำหรับ